บรรยากาศตักบาตรยามเช้าจ้า ตักบาตรยามเช้า บุญกุ้มข้าวใหญ่ บุญกุ้มข้าวใหญ่ค่ะพี่น้อง
มันนั่งเบิ่งนี่คือดอก เมื่อกี้เขาเด้อ เขาไผเขามันเมื่อกี้กิน
เฮ็ดดี เออ บรรยากาศยามเช้าค่ะ เอาบุญกุ้มข้าวใหญ่ค่ะ บุญคูณลานค่ะพี่น้อง บุญกุ้มข้าวใหญ่ บุญคูณลาน เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชม กำลังใส่บาตรอยู่ค่ะพี่น้อง ยายบุญใส่บาตรแล้วมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บรรยากาศบ้านเฮาสิล่ะค่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วก็ทำบุญเนาะ อันนี้ก็เตรียมสู่ขวัญข้าวเด้อค่ะพี่น้องนี่ อันนี้เตรียมสู่ขวัญข้าวเนาะ จักหน่อยพระเพิ่นฉันข้าวแล้วก็สิสู่ขวัญข้าวค่ะพี่น้อง เป็นประเพณีเนาะ ทำสืบเนื่องต่อกันมาจ้าพี่น้อง ทำสืบเนื่องต่อกันมานะคะ เก็บภาพบรรยากาศบ้านเฮามาให้เบิ่งเด้อจ้า ม่วนลูกหลานอยู่กรุงเทพฯเนาะ ลูกหลานอยู่กรุงเทพฯก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศดีๆที่บ้านเรา คนหลายเด้อค่ะพี่น้อง คนหลาย พุ้นน่ะเต็มหนึ่งพี่น้อง บุญค่ะ บุญ บุญ บุญประจำปีเนาะ บุญประจำปี บุญประจำปี กับข้าวก็มีเด้อค่ะพี่น้องพุ้น อาหารก็มี เขือเทศ <laughs> บรรยากาศบ้านเฮาค่ะ เก็บบรรยากาศ ภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะ เดี๋ยวยายบุญจะใส่บาตรแล้วล่ะจ้ะ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ ใส่บาตรแล้วก็รอเพิ่นพระฉันจังหันค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นการเสร็จพิธีเนาะ บรรยากาศอยู่ที่ศาลานะคะ หมู่ 9 กับหมู่ 15 รวมกันค่ะพี่น้อง หมู่ 9 กับหมู่ 15 มาร่วมกันค่ะ ทำบุญด้วยกันนะคะ ไปใส่ละคนหน่อยใส่ละ <laughs> จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณในการรับชม เอาบุญประเพณีมาให้เบิ่งจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ